ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ຢູ່ກັບຊ່ອง Bao kham Channel เช่นเก่าเช่นเคยทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวคำพาทุกคนมาอยู่ที่ อ่า วัดถ้ำคอกม้าทุกคน บ้านห้วยห้อมเนาะ เมืองศรีโคตรตะบอง นครหลวง Vientiane หลายคนก็สิได้ยินชื่ออยู่ดอกเนาะว่าวัดถ้ำคอกม้าถ้ำคอกม้า แต่ก็สิมีหลายคนที่บ่เคยได้มาทุกคน เออ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวคำพาไปสำรวจไป survey เบิ่งเนาะว่าวัดถ้ำคอกม้านี่เป็นจั่งใด คือมีชื่อเสียงเรียงนามคือว่า อ่า มีคนกล่าวขานถึงหลายแท้เนาะทุกคน เบิ่งเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่ง วัดถ้ำคอกม้า บ้านห้วยห้อม เมืองศรีโคตรตะบอง Vientiane เฮานี่เป็นจั่งใดเนาะ ทางเข้าก็สิเป็นจั่งซี้ทุกคนเนาะ เป็นทางดินแดง เข้ามาก็สิเป็นโรงงานดินจี่ก้ำขวามือทุกคน เออ นี่โรงงานดินจี่ ไปซื่อก็จะเป็นทางไปสู่ถ้ำทุกคนเนาะ ติดตามนำกัน เดี๋ยวบ่าวคำพามา survey เนาะ survey เบิ่งดู เป็นจั่งใดประเทศลาวนี่เนาะ อยู่ Vientiane นี่เลาะเบิดเกือบคุบ้านแล้วเนาะ มื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่ง เอ่อ วัดถ้ำคอกม้าซะเนาะ พาทุกคนมาเลาะเบิ่ง เขตนี้เป็นป่าพุ่มเป็นส่วนใหญ่ทุกคนเนาะ ป่าพุ่มจะเป็นกกไม้ไผ่ไม้เหี้ย ต้นไม้ เอ่อ บ่สูงหลายทุกคนเนาะ นี่ตามทุกคนได้เห็นนี่แหละ เส้นทางเข้าก็สองฟากข้างก็เป็นป่าเป็นรั้วเป็นสวนบางส่วนเนาะ มีการล้อมรั้วล้อมหยัง แต่ว่าเรื่องของภูมิศาสตร์ทุกคนเนาะ จะเป็นหินเป็นส่วนใหญ่อยู่เขตนี้ เป็นดานหินเนาะ เพราะว่ามันจะเชื่อมต่อใส่ด่านซีหินคันนาหยังต่างๆทุกคน ก็จะ อั่น เป็นง่าเป็นง่าออกเนาะ เป็นพะลานหิน เป็นดานหิน เส้นทางก็ อ่า มีขุมเล็กน้อยทุกคนเนาะ บางส่วน นี่เพิ่นเขียนใส่ว่า วัดป่าถ้ำคอกม้าทุกคน เลี้ยวขวาบ่ น่าจะเลี้ยวขวา เดี๋ยวบ่าวคำพาไปส่องเบิ่งเนาะ เป็นจั่งใด แต่กี้บ่มีทางไปซื่อทุกคนเนาะ บ่าวคำก็เคยมาสามสี่เทื่อละ เงียบสงบหลายทุกคนเนาะ วัดถ้ำคอกม้าในตอนนี้ ในช่วงปีใหม่นี่ เงียบสงบหลาย อาจจะเป็นมื้อเหตุการณ์เนาะ วันอังคารวันพุธ เงียบ เงียบแรง เงียบกริบทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนเบิ่งตัวนี้ก่อนเนาะ ตัววัดเพิ่นปลูกใหม่นี่ก่อน มีหยังให้เบิ่งแหน่ ໂອ້ ອາຄານສວຍງາມທຸກຄົນ ວັດຕົວເພິ່ນປຸກໃໝ່ນີ້ກໍໄດ້ ສວຍງາມ ມີພະຍານາກສາມສຽນທຸກຄົນ ພະຍານາກສາມສຽນ ສິລະປະການຈ້ຳສີ ການທາສີ ຮູບວາດຕ່າງໆ ເປັນແບບສວງສະຫວັນບໍ່ທຸກຄົນ ມີເທວະດາ ມີກິນນາລີຕ່າງໆເນາະ ໜ້າຈະເປັນແບບສວງສະຫວັນ ການຈ້ຳລາຍ ການຫຍັງຕ່າງໆ ມີພະພຸດທະຮູບນາກປົກເນາະ ລາຍບານປະຕູ ມີຄ້ອງ ມີເອີຍທຸກຄົນ ອືມ ອ້ອ ຄັນຊິວ່າແລ້ວເປັນໂຄງສ້າງຊີມັງເລີຍບໍ່ທຸກຄົນ ນີ້ ສວຍງາມ ສວຍງາມ ສະໄຕຫຼວງພະບາງທຸກຄົນ ອືມ ຮູບແບບຄ້າຍໆຫຼວງພະບາງ ບານປະຕູກໍມີການຂວດລິງຂວດລາຍເນາະ ບານປະຕູ ສວຍງາມທຸກຄົນ ດຽວພາຍ່າງອ້ອມຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເບິ່ງສະພາບນຳກັນ ເປັນຈັ່ງໃດ ມີແກ້ວຕະກຽບ ມີຍອດໂຊຟາ ແບບຫຼວງພະບາງທຸກຄົນ ສິບເຈັດຍອດບໍ່ເນາະ ສິບເຈັດຍອດໂຊຟາ ນີ້ສິລະປະກໍຍັງຢາຍຢູ່ຕາມວັດທຸກຄົນ ນີ້ແມ່ນຫ້ອງນ້ຳເນາະ ບັສ ບັສຮູມເນາະ toilet ອ່າ ກໍ່ສ້າງຫ່າງຈາກວັດພໍສົມຄວນທຸກຄົນ ບານປະຕູໂຄງສ້າງ ໂອ້ ແໜ້ນໜາຫຼາຍທຸກຄົນ ແໜ້ນໜາແຮງ ໂຄງສ້າງນະ ມີຕົ້ນໂພພ້ອມເນາະທາງດ້ານຫຼັງ ຕົ້ນໂພໃຫຍ່ເລີຍແຫຼະ ເດ້ ແບບວັດ ອ່າ ນັ້ນເລີຍ ແບບວັດທາງຫຼວງພະບາງເນາະ สวยงามทุกคน ถ้าอยู่มอ Vientiane นี่นักท่องเที่ยวคือสิมักทุกคนแบบนี้นะ ศิลปะแบบนี้ เพราะว่าถ่ายรูปงาม อันนี้เราต้องออกจาก Vientiane ประมาณเกือบ ยี่สิบปลายกิโลเมตรทุกคนเนาะจึงมาฮอดจุดนี้ การเดินทางก็รถสาธารณะก็บ่มีเลยทุกคนเนาะ มีแต่รถน้อยทั่วไปแต่กับอ่าแล่นเฉพาะหมู่บ้านห้วยห้อมประมาณนี้ ถ้าบ่คำจื่อบ่ผิดนะ ที่วัดถ้ำคอกม้า อ่ะเดี๋ยวบ่าวคำพาไปต่ออยู่ตัววัดทุกคน อันนี้พามาส่องเบิ่งซื่อๆมาผู้เดียวเว้าผู้เดียวทุกคน หนักแล้วได้เนาะบ่าวคำก็ได้อืมหนักโตบ่พอยังมาหนักเรื่องอันนี้อีกเนาะอืมบัดละยายผู้เดียว เลี้ยวขวาเข้าสู่ตัววัดทุกคน ร่มรื่นดีทุกคนเนาะ ถ้ามีกกไม้ใหญ่อยู่ตามแคมทางอยู่ตามป่าตามดงนี่มันเย็นสบาย เพิ่นเขียนใส่ว่า วัดเป็นมรดกและวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ เป็นสถานที่บำบัดทุกข์ ฝึกสมถะและวิปัสสนา สิ่งที่ควรปฏิบัติตาม แต่งกายนุกถือ นุ่งถือให้สุภาพ งดเสียงนันดัง บ่ควรนำสิ่งของมึนเมาเข้ามา ปฏิบัติตามป้ายบอกสิทธิ์เช่นห้ามทิ้งขี้เหงื่อ ห้ามเข้าเขตที่พักสงฆ์ก่อนได้รับอนุญาต เอาตามนั้นทุกคน นี่ก็แม่นคอกม้าในตำนานเนาะ โอ้ ม้านี่ใหญ่ทุกคนเนาะ ใหญ่ใหญ่จะเป็นด่านทุกคนเด้บ่าวคำถ่ายให้เบิ่งเนาะ เป็นด่านซี้แหละ อ่า โครงสร้างนะ ทางด้าน อ่า ภูมิศาสตร์เนาะ ธรณีศาสตร์ เป็นหินเป็นด่านหยังต่างๆ ดินก็มีบางส่วนทุกคน แต่ก็บ่หลายเนาะ อ่า ເພິ່ນຂຽນໃສ່ວ່າ ສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ເປັນສາທາລະນະປະໂຫຍດແກ່ຜູ້ມາສຶກສາທຳມະຄຳສອນຂອງສາສະດາ ບໍ່ເຮັດເລື່ອງບົນບານສານກ່າວ ບໍ່ສະເດາະເຄາະຕໍ່ຊະຕາ ບໍ່ດູດວງດູໝໍ ບໍ່ມີເຄື່ອງລາງຂອງຂັງ ບໍ່ມີເວດມົນດົນບັນດານຄາຖາວິເສດ ຖ້າທ່ານມາສົນທະນາທຳຄຳສອນ ພວກເຮົາຍິນດີທຸກຄົນ ເອີ ເນາະ ຂອງແທ້ທຸກຄົນ ຂອງແທ້ ຂອງແท้ ຫ້າມລົດຜ່ານ ຂໍອະໄພໃນຄວາມບໍ່ສະດວກທຸກຄົນ ເພິ່ນໃຫ້ຈອດລົດດ້ານລຸ່ມເນາະທຸກຄົນເນາະ ດຽວບ່າວຄຳຈອດລົດດ້ານລຸ່ມກັນ ໄປຍ່າງຂຶ້ນມາເລາະໜ້ອຍໜຶ່ງ ອືມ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  ຂອງແທ້ທຸກຄົນ ດຽວໄປເລາະເບິ່ງນຳກັນວ່າເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ມີຫຍັງແໜ່ ມີຫຍັງໃຫ້ເບິ່ງແໜ່ທາງເທິງ ດຽວບ່າວຄຳພາເລາະເນາະ ອ້າຍ ອ້ອມຂ້າງວັດກໍເປັນຕົ້ນໄມ້ທຸກຄົນເນາະ ເປັນຕົ້ນໄຜ່ ຕົ້ນ ອ່າ ຕະກວງ ຕົ້ນຫູກວາງຕ່າງໆ ຕົ້ນດອກຈຳປາເນາະ ເພິ່ນປູກຕົ້ນໄມ້ອ້ອມຮອບນີ້ ແຕ່ສະພາບໂດຍລວມນີ້ແມ່ນງຽບສະຫງົບທຸກຄົນ ເໝາະສົມສຳລັບມາປະຕິບັດທຳຢູ່ເດະນີ້ ນີ້ມີກົກຄູນອິນເດຍບໍ່ກົກນີ້ ຫຼືວ່າກົກອີຫຍັງຈັກຢ່າງເນາະ ເຂດທີ່ພັກພະສົງຫ້າມຜ່ານ ຄ່ອນຂ້າງເປັນ private ທຸກຄົນ ບັນຍາກາດ ງຽບສະຫງົບທຸກຄົນ ອືມ ມີນົກຍູງເນາະ ເພິ່ນລ້ຽງນົກຍູງ ຫຼາຍໂຕທຸກຄົນເນາະ ເປັນສິບພຸ້ນແຫຼະນົກຍູງຢູ່ໃນນີ້ ຫຼາຍສົມຄວນ ນົກຍູງອິນເດຍ ນົກຍູງລາວຫຍັງກໍໜ້າຈະປົນເປກັນນະທຸກຄົນ ຫຼາຍໂຕແຮງເນາະ ນົກຍູງທາງດ້ານໃນ ນີ້ກົກບັກຂາມ ກົກຫຍັງຕ່າງໆ ນີ້ກໍພະສັງກະຈາຍນະທຸກຄົນ ພະສັງກະຈາຍ ແມ່ນໄກ່ທຸກຄົນ ຖືວ່າສຽງໄກ່ຂັນນີ້ມັນທຸກໄລຍະເລີຍທຸກຄົນເນາະ ງຽບສະຫງົບຫຼາຍທຸກຄົນ ມີແຕ່ບ່າວຄຳຜູ້ດຽວເວົ້າຢູ່ນີ້ເນາະ ໃບປັກກະຖິນ ນີ້ມີໄກ່ຕໍ່ ໄກ່ຕໍ່ ໄກ່ປ່າ ນີ້ກໍແມ່ນງານຖວາຍຜ້າກະຖິນ ໃນແບບອະລິຍະວິໄນ ວັນທີ ສິບເກົ້າ ເດືອນ ສິບເອັດ ปี สองพันยี่สิบสาม เนาะ ກົງກັບມື້ເຈັດຄ່ຳເດືອນ ສິບສອງ ລາວ ພ.ສ สองห้าหกหก ที่วัดป่าถ้ำคอกม้า บ้านห้วยห้อม เมืองศรีโคตรตะบอง นครหลวง Vientiane ອາຈານໃຫຍ່ເພິ່ນ ດຽວບ່າວຄຳພາຍ່າງເລາະໜ້ອຍໜຶ່ງ ນີ້ມັນສາລາທຸກຄົນ คุณทำ คุ้มธรรมศาลา สถานที่จาคะ พุทธพจน์ธรรมวินัย เป็นพระองค์ใหญ่ทุกคน ດຽວບ່າວຄຳພາຍ່າງຂຶ້ນໄປເບິ່ງເນາະ ສຽງຕ້ອງງຽບເດ້ທຸກຄົນເນາະ ທຸກຄົນ ເວົ້າແຮງວາກໆບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ ມັນກໍໄດ້ຢູ່ດອກ ແຕ່ມັນສົມຄວນທຸກຄົນເນາະ ເສຍມາລະຍາດວ່າຊັ້ນຊະ ໄກ່ນີ້ປະມານຮ້ອຍຕົວມັນແຕ່ບໍ່ທຸກຄົນເນາະ ຫຼາຍແຮງ ໄກ່ເພິ່ນນະ ຂຶ້ນມາເປັນພະເຈົ້າໃຫຍ່ທຸກຄົນ ພະເຈົ້າໃຫຍ່ ຕະຖາຄະເຕ ເອກັນຕະຄະໂຕ ອະພິປັດສະໂນ ທຸກຄົນ ພະເຈົ້າໃຫຍ່ ນີ້ເຮືອນພັກເຮືອນນອນເນາະ ກຸຕິອາຈານບໍ່ທຸກຄົນ ຂຶ້ນມາກໍເປັນເດີ່ນເປັນລານເນາະ ເປັນເດີ່ນເປັນລານຂຶ້ນມາ ພະພຸດທະເຈົ້າໃຫຍ່ ສວຍງາມເດັ່ນທຸກຄົນ ສວຍງາມເດ້ເນາະ ນີ້ເປັນທາງຍ່າງໄປເບິ່ງວິວທຸກຄົນ ທາງຍ່າງເບິ່ງວິວ ສວຍງາມ ບ່າວຄຳບໍ່ໄດ້ມາດົນເຕີບແລ້ວທຸກຄົນ ເພາະທຸກຄົນມີການປ່ຽນແປງຫຼາຍຢູ່ເດ້ ເພື່ອຈະສ້າງເປັນລັອກເປັນລັອກໄປນະທຸກຄົນ ໂຊນຂອງພະພຸດທະຮູບອາໄສຢູ່ເນາະ ເພິ່ນສ້າງຕັ້ງຢູ່ບ່ອນນັ້ນບ່ອນນີ້ ນີ້ ນີ້ກໍເປັນທີ່ຕັ້ງຂອງພະພຸດທະຮູບອີກນະທຸກຄົນ ພະແມ່ກວນອິມຫຍັງຕ່າງໆ ວັດປ່າຖ້ຳຄອກມ້າທຸກຄົນເນາະ ໂຊນວັດປ່າກໍຊິເປັນປະມານນີ້ເນາະ ໂຊນວັດປ່າ ນີ້ ເປັນບ່ອນທີ່ຕັ້ງຂອງຮູບປັ້ນພະພຸດທະຮູບເນາະ ກົງຈັກກົງທຳຕ່າງໆ ກົງກຳກົງກຽນ นี่ทุกคน สวยงาม ใบไม้นี่มันหลายโพดทุกคนเนาะ บางมื้อก็สิกวาดบ่หล่อนติบ่ พิลึกโพดไว้อยู่ป่านะ อืม หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะ คันอนามัยบ่ร่อนก็เป็นประมาณนี้ คันว่าคนหลายอนามัยร่อนก็ก็คือเก่าเนาะ ฤดูใบไม้ร่นทุกคน ช่วงนี้เป็นสปริงเนาะประเทศลาวนะ เป็นฤดูใบไม้ร่น เพราะว่าเข้าสู่ช่วงฤดูหนาว นี่เป็นเรือหินเป็นพระลานหิน นี่ก็จุดชมวิว มีตัวช้างทุกคน มีตัวช้าง มีรูปปั้นนั่นรูปปั้นนี่ สวยงาม สวยงามอีหลี มุ่งหน้าไปทางน้ำของเนาะทุกคนเนาะ มุ่งหน้าเข้าสู่แม่น้ำ พระพุทธรูปพระพรหมหยังต่างๆเนาะ ปางนั้นปางนี้นะทุกคน บ่าวคำก็จื่อบ่ได้เบิดดอก นี่ก็จุดชมวิว ชมวิวแคมป์ของทุกคนเนาะ เห็นไกลๆเป็นฝั่งไทยทุกคนเด้อเนาะ เห็นไกลๆฮะ เป็นฝั่งไทยเนาะ อยู่ฝั่งนั้นเป็นฝั่งไทยทุกคน ฝั่งนี้เป็นฝั่งลาวเรา นี่ต้นไม้ต้นตอก ปู่สุวรรณธรรมจิตโต รูปปั้นปู่สุวรรณเนาะ โอ้ อากาศร้อนทุกคนเนาะ ถึงจะเป็นช่วงฤดูหนาว แต่ว่าตอนสวยเนี่ยอากาศร้อนหลาย สาธุสาธุเนาะ คำคูณทุกคน เอาบุญมาฝาก เอาภาพมาต้อน ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศวัดวาอารามนำกันในประเทศลาวเราเนาะว่าเป็นจั่งใดปัจจุบันเนี่ย ต้นไม้หลายแห่งทุกคน ส่วนหลายจะเป็นต้น ต้นเปื่อยต้นหยังจักอย่างเนาะ ปะปนกันไป ต้นไม้จิกไม้หังว่าซั่นแหละ เป็นป่าตามพะลานหินจะบ่ใหญ่ทุกคนจะเป็นประมาณนี้เนาะ ต้นไม้จะเป็นต้นไม้ อ่า ต้นเปื่อยต้นหยังเป็นส่วนใหญ่ เอาทุกคนเนาะเดี๋ยวบ่าวคำเดินทางต่อก่อนพามาเบิ่งแววัดถ้ำพามาแวเบิ่งวัดถ้ำคอกม้านำกันเนาะแล้วในคลิปหน้าทุกคนเนาะอากาศร้อนหลายเดี๋ยวบ่าวคำขอตัวพักผ่อนก่อนเดี๋ยวพ้อกันฝากกดไลค์กดติดตามด้วยทุกคนเด้อเนาะจะเป็นทาง เอฟ ซี ทางอเมริกาทางแคนาดาทางฝรั่งอังกฤษเยอรมันต่างๆเนาะอีกหลายประเทศที่คนลาวอาศัยอยู่เนาะอยากเห็นบ้านเกิดและติดตามบ่าวคำทุกคนเดี๋ยวบ่าวคำถ่ายให้เบิ่งเนาะอัปเดตสถานการณ์ต่างๆให้เบิ่งในประเทศลาวไปทุกคนแล้วพ้อกันบ๊ายบาย